พวกแกเดี๋ยววันนี้เขาจะเก็บเงินค่าห้องนะคนละ20มาจ่ายตรงนี้นะ เลขที่33
เลขที่21
เลขที่18
เลขที่35เลขที่31 39 1
พวกแกนี้เงินเขานะเดี๋ยวเขาจะเก็บเงินไว้ในเกมนะ
ไปเรียนไปกัน แกเบื่อว่ะไปเรียนเถอะ
เฮ้ยแกเขาลืมสมุดว่ะรอแป๊บนะเดี๋ยวไปเอา
เออเดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเก็บ
เฮ้ยฝนไม่รอเลยว่ะ
เมื่อเขาเมื่อยอ่ะ
เมย์มาขอเบิกเงินค่าทำห้องหน่อยดิ
เออเอาไปทำอะไรอ่ะ
ไปจัดเบาะ
ได้ได้ เฮ้ยพวกแกเงินห้องหายอ่ะ มีใครเห็นบ้างปะ
เฮ้ยไม่เห็นนะ
ไม่เห็นอะ ถ้าไม่มีใครเห็นนะเขาขอค้นตัวได้ปะ เออไม่มี ก็ไม่มี ไม่มีอ่ะ เฮ้ยปั๊บแล้วใต้อ่ะ
ต้ายกลับบ้านตั้งนานแล้วนะ
เอองั้นขอค้นตัวได้ปะ เออก็ไม่มีอ่ะ
กูกลับบ้าน ไปกลับบ้าน
เฮ้ยยีนแกเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
คือตอนที่เขากลับเอาสมุดกลับไปเรียนคาบวิทย์อะเขาไปชนกับใต้ตรงประตู แล้วเขาเห็นมีถุงอะไรไม่รู้ว่าตกลงมาคล้ายๆถุงเก็บเงินห้องเลยอะ แต่เขาไม่แน่ใจนะว่าใช่เงินห้องเราหรือเปล่า
ใช่เหรอวะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาพิสูจน์กัน ป้ากลับบ้าน อ้าวมากันแค่นี้เองเหรอ เออพวกแกนี่เงินห้องนะอาจารย์ให้มาเพิ่มเดี๋ยวเขาเอาไว้ในเกตนะ
เฮ้ยทุกคนไปเรียนกันดีกว่าเร็ว ไปเรียนเร็ว โอ้ยเซ็งเลยว่ะ แย่เลย
ป้า
เนแกไม่ไปเรียนเหรอ
ไม่อ่ะแกไปก่อนเลย
เออเดี๋ยวเขาไปรอที่ห้องนะ
อืม เฮ้ยพวกแกเงินห้องหายอีกแล้วอ่ะเฮ้ยใต้ขอค้นได้ปะ
เฮ้ยจะพกมาทำไมวะ
ถ้าไม่ได้เอาไปก็ให้ค้นดิ
เฮ้ยรำคาญว่ะ
เฮ้ยใต้แต่เมื่อวานเขาเห็นแกทำของตกมันถุงเก็บเงินห้องเลยนะเว้ย
อย่ากล่าวหาเพื่อนดิวะ มีหลักฐานเหรอ
หยีหยิบโทรศัพท์มา นี่ไงหลักฐานอะ
เฮ้ย
อ้าวพวกเธอทำอะไรกันทำไมยังไม่กลับบ้าน
ครูครับ ใต้ขโมยเงินห้องครับ
จริงเหรอใต้
ขอโทษครับ ผมติดเงินพนันบอลครับ
พวกเธอมานั่ง เดี๋ยวเรื่องนี้ครูจะพูดกับใต้เป็นการส่วนตัว นี่ครูจะสอนอะไรให้นะ เพื่อนเนี่ยทำดีมาเป็นร้อยๆเรื่อง แต่เพียงแต่เพื่อนเนี่ยทำผิดแค่เรื่องเดียวเนี่ย เธอจะเอาความผิดเรื่องเดียวของเพื่อนน่ะมาตัดสินว่าเพื่อนไม่ดีทั้งชีวิตเลยเหรอ เหมือนกับพระบรมราโชวาทของรัชกาลที่ 9 เนี่ยที่ได้กล่าวว่า
ทำท่าเดิม
มึงกูลืมพูด
ก็ไม่ก็ เฮ้ยใต้ขอค้น